ผีมีจริงหรือไม่นอพูเจ้าไม่เรียกว่าผีนะพระเจ้าเรียกสันนรกคือชี้ไปเลยว่าสันนรกประเภทไหนยักษ์หน้าคนทานอาสูรเป็นอะไรเนี่ยพู้เจ้าเรียกไปเลยไม่มีคําว่าผีนะผีเป็นคํากลางๆที่ไม่รู้อะไรแต่ถ้าพู้เจ้าเรียกนี่ปเปรตวิสัยเนรชานสันนรกนะเพราะฉนั้นถึงมันจะมีมันก็ไม่ได้ทําอะไรเราได้อ่ายมต้องรู้หลักการก่อนว่า มันทำอะไรเราไม่ได้นะเราไปนั่งปรุงแต่งเองดังนั้นะถ้าโยมรู้หลักการของภพภูมิของชาติการเกิดของสัตว์จิตมโนวิญญาณการเวียนว่ายใจเกิดในสังสารัตการกลวผีจะเลิกจะจบไปเลยแบบไร้สาระไปเลยนะแล้วโยมถ้ารู้ว่าอายตนะของเราเนี่ยกระทบแล้วเกิดอะไรธรรมชาตินี้มันปรุงแต่งยังไงมันจะวางความกลัวทั้ง